พวกเราฉลามตัวน้อย อยู่เป็นหมู่เราจะรอดจาก อะอ๋อฮะไงสวัสดีเพื่อน อะไร นายไม่ใช่เพื่อนเรา เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราหายไป เฮ้ย มันมีอะไรด้วยเนี่ย มีทรายเหรอ อุ๊ย ตาย ตายเลย อะไรเนี่ย เกมง่ายๆ ตายได้ไง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม BcZer นะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cursorblade นะ เป็นเกมชิลๆนะ เกมนี้ดีนะครับผมมีภาษาไทยให้ตั้งค่าเปลี่ยนได้นะ ซึ่งเป็นเกมที่สร้างจากยูทูบเบอร์คนไทยนะครับ ชื่อว่า Real Peach สามารถไปติดตามผลงานเขาได้นะครับที่ ตรงนี้เลย ครับผม เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ วิธีเล่นนะง่ายๆมากครับก็คือเนี่ยให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์เลื่อนเมาส์นะเพื่อโจมตีศัตรูอันสองคลิกขวาเพื่อใช้ความสามารถนั่นเองอันที่สามนะอย่าเข้าไปโดนศัตรูที่กำลังโจมตีหรือกระสุนของศัตรูนะฮะหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไม่ให้การเสียเวลา เราจะต้องเริ่มเล่นคลาสสิกก่อนนะฮะที่มันมีให้มาโอเคฮะไปกัน เฮ้ยมาแล้ว อ๋อแค่เราเลื่อนเมาส์นะฮะก็อุ๊ย อ๋อตอนมันหน้ากดโกรธหน้ากดโกรธของมันเนี่ยโอ้โหเจ็บเนี่ยหัวใจหายไปหนึ่งดวง พอผ่านด่านหนึ่งนะมันก็จะมีให้เลือก skill หรืออาวุธหนึ่งชนิดนะฮะเราเลือกอะไรดี ผมขอเป็นจรวดแล้วกันนะครับ เฮ้ยมาแล้ว อุ๊ยจรวดจุ๊บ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 อุ๊ยอุ๊ยโดนอุ๊ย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 เหลือโหเหลือหัวใจเดียว ต้องระวังหน่อยละอุ๊ยตัวใหญ่แม่งคลอดลูกด้วยว่ะ เฮ้ย มันไม่มีเวลาจำกัดใช่ไหมโอเคงั้นเราไม่ต้องรีบฮะ ค่อยๆเล่นให้ผ่านเดี๋ยวตายเอา โอเคเกือบตายอ่ะดูดิ น้องของเรากระพริบกระพริบเรืองแสงสีเลยฮะเราขอเป็นสุ่มใหม่ อ๋อนี่ฮะได้สุ่มใหม่มาเพิ่มคือถ้าเราไม่พอใจ skill ในเนี้ย เราก็สามารถกดสุ่มได้เรื่อยๆฮะสมมุติกดไปหนึ่งทีอ๋อก็เปลี่ยนได้ เอาระเบิดดีกว่าผมชอบแรงๆนะ เฮ้ยอย่ารีบฮะเฮ้ยมันมีกระสุนด้วยอ่ะ นี่ตัวยิงเหรออ๋อตัวยิงไอตัวเขียวฮะ จัดการตัวเขียวก่อน โอเคไม่มีตัวยิงแล้วฮะ ระเบิด อุ้ย โอ้มันจะระเบิดละเหมือนตัวจะระเบิดเลย จังหวะนี้แหละต้องรีบทำโอเค ด่าน3แล้วผมขอเลือกเป็นดาวกระจายแล้วกันนะฮะมีโอกาสที่ยิงดาวกระจายชิ่งไปชิ่งมานะฮะ ผมชอบนะเผื่อมันจะตีแบบชิ่งไปชิ่งมาลองดูเฮ้ย ยุงกัด เฮ้ยมันมีอะไรด้วยเนี่ยมีทรายเหรอ อุ๊ย ตาย ตายเลยอะไรเนี่ยเกมง่ายๆตายได้ไง ตุ๊บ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 อย่าน้องน้องอย่าเพิ่งโกรธพี่น้อง น้องโอเคฮะด่าน3ผ่านไปปืนเลเซอร์ไปครับ อุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อพึ่ง missile ติดตาม อ๋อเคยเจอแล้วเนาะ จุ๊บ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  ปุ๊บ ปี๊บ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 นี่ไงไม่ได้กินหรอแมกมา ไปครับ อ๋อมีไฟตามตูดเนี่ยเหรอ อุ๊ยมา อุ้ยนี่ตัวนี้ยิงเยอะว่ะ ยิงเยอะเหรอน้องยิงเยอะเหรอ ยิงเยอะก็โดนไปเออยิงเยอะก็โดนไป ทีละตัวฮะไม่รีบฮะไม่รีบไม่รีบฮะ อย่าไปรีบ นี่เรียบร้อยฮะด่าน5ผ่านไปแมกมา จูจูจู นี่ไงหายอย่างไวเลยโดนไฟไปดีโดนไฟไปดีหายอย่างไว ด่าน6ผ่านไปกระบองเพชรมาเลยลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ มีสายฟ้าอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหสายฟ้าทำเจ็บอ่ะ มีโอกาสมากขึ้นที่จะเผาไหม้ศัตรูเอาเป็น โจมตี3เท่าเดียว ตุ๊บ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  อู้อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะทำไมมันเต็มจอขนาดนี้วะเนี่ย อุ้ยอุ้ย โดนอะไรอ่ะจาน หัวใจเหลือดวงเดียวแล้วอย่าตายฮะ อ๋อ จุ๊บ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  อ๋อได้หัวใจเพิ่ม1ดวงฮะ อุ้ยตัวใหญ่ อย่าแห้วน้องด่าน9ผ่านไป ตัวอะไรวะอ๋อไอเห็ดเหรอ ตายไปเห็ดเฮ้ยเห็ดเห็ดยา เออเห็ดยาเห็ด หนีไงรอจังหวะฮะ <laughs> ตายหมดมาสิครับก็มาสิครับไปเลเวล3ดีกว่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีนินจาวาร์ปด้วยฮะเฮ้ยแต่นินจาบางมากฮะแป๊บเดียวตาย เฮ้ยไอตัวมีหนวดทำไมมันถึกจังวะ โหยคลอดลูก 2-3 รอบฮะ คลอดลูกเหรอตายทั้งตระกูลไปเลยสิ ปืนเลเซอร์อัพอยู่2อย่าง เฮ้ยอะไรอะ UFO คืออะไรอะ UFO คืออะไรอะ เลเซอร์เหรอ โดนไปโดนไปเลเซอร์เหรอ เลเซอร์เลเซอร์หายไปให้หมดเลยจ้ะ ตายไปซ่าเรียบร้อยฮะเฮ้ยไอตัวตีมวยนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อมีหมุนโซ่ด้วย แล้วนานด้วยอย่างงี้ก็ตียากละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนโดนโดน แต่มันก็โหลดนานอยู่นะ แต่ถามว่าเราก็ตีเข้าตีไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยไอตัวน่ารักน่ารักนั่นคืออะไรอะทำไมหน้ามันดูโกรธใครมาจัง เออโอ้ปืนกลเหรอปืนกลเหรอ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนโดนโดนไม่เป็นไรฮะเราสู้ฮะเราแข็ง แต่มาดูกันว่าผมจะเล่นถึงด่านไหน นะฮะผมตอนนี้ก็ด่านที่39แล้วเนาะผ่านไปแล้ว โอ้ศัตรูมันเริ่มอึดขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าตีตายยาก เชี่ย อัพ skill ได้2อย่างแล้วนะตอนนี้อุ้ย โอ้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 ตามใจ โอ้โอ้ตายโอ้โอ้โอ้เริ่มยากเรื่อยๆแล้ว ได้แล้วไม่ได้แล้ว โดนไปได้ไหม ตี2ผ่านไป เหลือใจเดียวแล้วทุกคนโอ้โอ้ โอ้โอ้เกือบตาย หัวใจเดียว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 อยู่ข้างหน้าเรา โอ้ เฮ้ยอย่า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 อุ้ยอ้ว ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Cursorblade นะฮะก็ใครที่อยากเล่นก็เข้าไปโหลดได้ใน Steam นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้ก็เมื่อยมือนะเพราะเกมนี้ไม่ได้ใช้แป้นพิมพ์เลยใช้แต่แขนฮะหมุนข้อมือปวดแขนมาแล้วฮะขออนุญาตไปพักฟื้นร่างกายก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับชมรมคนชอบ